สำหรับในคลิปนี้ผมจะมา แนะนำแอป ที่ใช้ตัดต่อภาพหรือว่าแต่งภาพ ที่เป็นแอปพลิเคชันที่ผมชอบแอปหนึ่งเลย ครับผม ก็จะเป็นชื่อแอปว่า แอป PicsArt ครับ เดี๋ยวเข้าไปดาวน์โหลดกันเลย ก่อนอื่นก็เข้าไปที่ Google Play Store ครับ แล้วไปพิมพ์ชื่อแอปว่าแอป PicsArt P I C S A R T PicsArt ครับ หน้าตาแอปก็จะเป็นแบบนี้ครับ แต่อันนี้ผมดาวน์โหลดมาแล้ว แล้วเปิดเข้าไปดูในตัวแอปกันเลย แอปจะโหลดอยู่แป๊บหนึ่งครับ หรือว่าเครื่องผมช้า <laughs> โอเค จะมีโฆษณาแปะอยู่นิดนึง กดออกเลย แล้วเราไปกดบวกได้เลยครับ แล้วไปเลือกรูป ที่เราต้องการจะตัดต่อได้เลย เดี๋ยวผมจะ หารูป ผมเอาเป็นรูปนี้ก็แล้วกัน นี่ได้มาแล้วครับ แล้วเราจะตัดเอาเฉพาะแค่ ตัวบุคคล เราก็เลื่อนไปที่ตรง รูปกรรไกรนะครับ ตัดออก แล้วเลือกเป็น รูปคนตรงนี้ครับ แล้วไปกดที่คำว่าบุคคล แอปนี้ก็สามารถ แต่งรูปแล้วก็ ทำอะไรได้หลายอย่างเลยครับ เมื่อเราเลือกแบบนี้แล้ว บางทีมัน อาจจะครอบติดพื้นหลังมาบ้าง เราก็มาซูมดูครับ แล้วก็ที่ คำว่าลบเนี่ยครับ ที่เป็นรูปยางลบเนี่ย เราก็มาลบที่มันเกินไป ถ้าลบออกเยอะก็เติมให้หน่อยหนึ่ง เติมให้หน่อยหนึ่ง ครับ แล้วก็มาดูตรงไหนอีก ตรงนี้ แล้วไปที่ลบเหมือนเดิม เดี๋ยวขอ ใช้หัว เล็กสักหน่อย ครับ อันนี้ลบไปเยอะไป เติมสักหน่อย อันนี้ผมจะทำเร็วๆนะครับ เพื่อจะไม่ให้วิดีโอยาวเกินไป แล้วข้างล่างตรงนี้ มันดูมันไม่ smooth แล้วก็เติม อาจจะภาพจะไม่ละเอียดเท่าไหร่เพราะว่าผมทำเร็วๆครับ ลบไป ลบไป ครับ เอาเป็นว่าโอเค ผมพอใจกับรูปที่ผมจะตัดแล้วอุ้ย โอเคผมพอใจกับรูปที่ผมจะตัดแล้ว แล้วกดบันทึกเลยครับ ก็จะได้ภาพ เฉพาะรูปที่เราต้องการมาแล้ว แล้วเรากดต่อไป จะให้ดูวิดีโอแป๊บหนึ่ง เพราะว่าเขาให้ใช้ฟรีก็ต้องยอมดูวิดีโอของเขา นี่ครับมาแล้ว เรากดบันทึกได้เลย บันทึก ครับ เราก็ได้ภาพที่เราต้องการ กดกลับ สมมุติว่าเราอยากจะเอารูปที่เรา ตัดมาเมื่อกี้เนี่ย มาแต่ง เราก็ เอารูปเมื่อกี้เนี่ย มาใช้ในแอปนี้เหมือนกัน ไปที่เพิ่มภาพถ่าย ก็เป็นรูปที่เราตัดเมื่อกี้ กดไปที่รูปแล้วก็กดเพิ่ม รูปก็มาแล้วครับ คราวนี้อยู่ที่ว่าเราจะจัดวางรูปแบบไหน ครับผม อันนี้ก็เป็นเทคนิค นิดๆหน่อยๆครับ ที่ผมเอามาฝากกัน อันนี้ผมไม่บันทึกนะครับขอ กดออกเลย ทิ้งเลย กดกลับเลย ครับ ถ้าทุกคนเห็นว่าแอปนี้น่าสนใจหรือว่าน่าใช้ แล้วก็ไปดาวน์โหลดมาใช้กันดูครับ แล้วลองไปดาวน์โหลดมาใช้กันดู ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ